มีรายงานว่าสาเหตุที่เจมส์ แมดดิสันตัดสินใจเลือกย้ายมาเล่นกับท็อตแนมฮ็อทสเปอร์แทนที่จะเป็นสองทีมดังของพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเพราะเจ้าตัวมีความชื่นชอบในตัวของพอล แกสคอยตำนานกองกลางอัจฉริยะของไก่เดือยทองนั่นเอง อดีตเพลย์เมคเกอร์เลสเตอร์ซิตี้เกือบได้ย้ายไปยังถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว นอกจากนั้นเจ้าตัวยังตกเป็นเป้าหมายของเอริกเทนฮักในการมองหากองกลางคนใหม่ที่จะเข้ามาช่วยงานคาเซมิโร่และคริสเตียนอีริกเซนอีกด้วย อย่างไรก็ตาม สเปอร์สก็ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการทุ่มเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์คว้าตัวแมดดิสันมาร่วมทีมได้สำเร็จ และเจ้าตัวก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำไป สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์จากการลงสนามใน สี่ นัดแรก พาทีมรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ สำหรับสาเหตุที่กองกลางวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เลือกย้ายมาเล่นกับสเปอร์ส และปฏิเสธ สอง ทีมยักษ์ใหญ่อย่างอาร์เซนอลและแมนยูที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มีการเปิดเผยจาก The Independent ว่า เป็นเพราะเขามีพอล แกสคอยเป็นไอดอลในดวงใจตั้งแต่เด็กๆ แกสซ่าถือเป็นตำนานเพลย์เมคเกอร์ของทีมชาติอังกฤษ และท็อตแนมในช่วงยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ โดยสร้างชื่อให้กับตัวเองจากการเป็นดาวรุ่งของนิวคาสเซิลก่อนจะถูกไก่เดือยทองซื้อตัวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และโชว์ฟอร์มได้ดีจนลาซิโอดึงไปร่วมทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และสร้างชื่ออีกครั้งกับกลาสโกว์เรนเจอร์พร้อมทั้งสร้างประวัติศาสตร์พาทีมสิงโตคำรามผ่านเข้าถึงรอบเซมิไฟนอลในฟุตบอลยูโร เก้าสิบหก ได้อีกด้วย แฟนๆอาร์เซนอลและแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ